คนไทยในสวีเดนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ Copy ไป แล้วก็เอาไปใส่ ยายอีทยังอยู่ไหม โอ้ แล้วก็ใส่ลิงก์เพจนะคะ เรียกว่าตั้งค่าให้ครบ อันนี้คือการตั้งค่าชื่อช่อง ครบหรือยัง ถามใจตัวเองค่ะทุกคน อยากได้แบบครอบจักรวาลก็เอา ทีนี้นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่า ป้าอีทอยู่ไหม ป้าอีทไม่อยู่แล้วเนาะ ทีนี้คนนอร์เวย์เขา คนเดนมาร์กเขาจะเห็นวันได้ยังไง เขาจะเห็นชื่อช่องวันเป็นภาษาเดนมาร์กนะคะทุกคน วันขออนุญาต เปลี่ยนภาษา อีกอันนึงก่อนที่เรา เดี๋ยววันจะจบไลฟ์แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะเห็นเราคือชื่อช่องเรา ตรงนี้ เป็นภาษาต่างๆ ที่เราใส่ไว้ คำอธิบายใต้คลิปเราตรงนี้เป็นภาษาต่างๆ ที่เราใส่ไว้ แต่คลิปของเรา เขาจะเห็นคลิปเราเป็นแค่ภาษาอังกฤษ วันใส่ภาษาอังกฤษนะคะ เห็นแค่ภาษาอังกฤษ ภาษา ไทยเป็นหลัก เดี๋ยววันจะขอปิดหน้าจออันนี้ แล้ววันขอเปลี่ยนภาษาใน iPad เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน แล้ววันจะพาไปดูว่าสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้เราจะเห็นยังไง ตอนนี้เครื่องวันใช้ภาษาไทยนะคะ มันก็จะเห็น มันจะเห็นแต่คลิปของมาดามบ้านนาที่เป็นภาษาไทยค่ะ มันจะไม่เห็นภาษาอื่นๆ ทีนี้วันจะเปลี่ยนเป็น ภาษาอังกฤษ รอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะเห็นคลิปเราแบบนี้ เราเข้ามาที่ คำค้นหาค่ะ พิมพ์คำว่า ถ้าอังกฤษมันใช้คำว่ามาดามบ้านนานะคะ เราก็ใส่สวีเดนค่ะ แล้วเรากด Enter ไปนะคะ ทีนี้มันจะเห็น ช่องเรา เราไม่ได้เติมภาษาอังกฤษไว้เหรอ <laughs> งง เดี๋ยวเด้อ
Förnya ditt hem med fantastisk.
ทีนี้นะคะมันจะเห็นแบบนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้เครื่องวันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ มันจะเห็นชื่อช่องเป็นแบบนี้ มาดามบ้านนา มาดามมัสรูม อันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษของวันนะคะ เสร็จแล้วคลิปของวัน มันจะเห็นบางคลิปเท่านั้นที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าวันไม่ได้แปลทุกคลิปนะคะ คลิปไหนที่เป็นภาษาไทย มันจะเห็นเป็นภาษาไทยแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คลิปไหนที่วันใส่คำแปลเป็นภาษาอังกฤษ มันจะเห็นภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ เห็นคลิปนี้ไหมคะ คลิปนี้นะคะ คือวันไม่ได้แปลทุกคลิปนั่นเองค่ะ คลิปไหนที่เป็นภาษาอังกฤษจะเห็นแบบนี้ ฝรั่งเขาก็จะเข้าใจแค่คลิปนี้ ส่วนคลิปนี้เข้าใจไหม 11 มิถุนายน 2022 ไฮไลท์วันนี้ความในใจของฉัน คลิปนี้ ไฮไลท์วันนี้พาเก็บผักป่าสวีเดนหลายชนิด ชมดอกไม้สวยๆ ฝรั่งเขาก็จะเห็นเป็นภาษาไทยแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะไม่เข้าใจ แต่พอคลิปนี้แปล วันเขียนว่าเก็บผักป่าสวีเดน ก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ คนที่ใช้เครื่องเป็นภาษาอังกฤษจะเห็นคลิปเป็นภาษาอังกฤษ คนที่ใช้เครื่องเป็นภาษาสวีเดนจะเห็นคลิปเป็นภาษาสวีเดน ถ้าวันจะแปลชื่อคลิป วันจะใช้2ภาษาหลักก็คือสวีเดนและภาษาอังกฤษ ส่วนคนที่เป็นคนจีนเขาจะเห็นชื่อช่องเป็นภาษาจีน แล้วเขาจะเห็นชื่อคลิปเป็นภาษาอังกฤษ เพราะวันไม่มีเวลา ตั้งชื่อคลิปเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เอาแล้วเราจะทำยังไงให้คนเห็นชื่อคลิปเราเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ หรือเป็นภาษาอื่นๆ